ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเวทีการประกวดนางงามนะคะเวที Miss Grand International 2024 ค่ะบอกเลยว่าตอนนี้คือดุเดือดเป็นอย่างมากหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็ทราบข่าวกันดีนะคะว่าทางด้านฝั่งของแคมโบเดียที่ปีนี้เป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดเนี่ยถูกปลดสายฟ้าแลบนะคะเนื่องจากทางด้านองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดนะคะที่ระบุไว้ในสัญญาข้อตกลงของการเป็นเจ้าภาพได้ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะสาวงามค่ะก็เดินทางกลับมาประกวดต่อที่ประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันซึ่งก็แลดูเหมือนว่านะคะเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้จะจบลงแล้วแต่ก็ยังไม่จบคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยลุกบานปลายเป็นอย่างมากเพราะทีนี้เป็นฝั่งของนางงามฉากันแทนนะคะซึ่งย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะหลังจากที่ทางด้านนาโนนะคะอดีตมิสแกรนด์แคมโบเดีย 2023 เธอได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะปกป้องทีมของตัวเองรวมถึงประเด็นไข่ข้าวนะคะแล้วก็ถั่วต้มนะคะที่แฟนนางงามเองเนี่ยต่างถกเถียงกันสนานสรุปนะคะทีมแคมโบเดียหามาให้นางงามหรือนางงามซื้อมากินกันเองซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาหลายต่อหลายคนเนี่ยต่างรอฟังเป็นอย่างมากจริงๆและคุณผู้ชมเองก็น่าจะเห็นแล้วนะคะหลังจากที่ทางด้านของนาโนอดีตมิสแกรนด์แคมโบเดีย 2023 นะคะได้มีการออกมาพูดแบบนี้แล้วทางด้านฝั่งของเอลซ่ากชกรนะคะรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ค่ะเธอก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะถึงเรื่องการกินไข่ข้าวรวมถึงถั่วต้มนะคะที่ทางด้านฝั่งของนาโนเนี่ยได้มีการออกมาพูดกลางไลฟ์แบบนั้นโดยนะคะทางด้านของเอลซ่าเนี่ยก็ได้ฉากกลับนาโนคุณผู้ชมซึ่งเอลซ่าเองเนี่ยก็บอกนะคะว่างั้นมึงก็เก็บไว้กินกับแม่มึงเถอะนะคะมันงานสากลควรเตรียมอาหารที่คนทั่วโลกเนี่ยกินได้จริงนะคะมาเสิร์ฟให้เขากินค่ะซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมคะก็เกิดจากประเด็นดังกล่าวนี้นะคะที่ทางด้านของเอลซ่ากชกรได้มีการออกมาฉาเดือดนะคะฉากกราบทางด้านของนาโนอดีตมิสแกรนด์แคมโบเดีย 2023 แต่ว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้ก็ยังไม่จบนะคะทางด้านเอลซ่ากชกรเองเธอก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดอีกครั้งด้วยเหมือนกันนะคะพร้อมกับมีการฝากถึงนาโนอดีตมิสแกรนด์แคมโบเดีย 2023 อีกด้วยเหมือนกันซึ่งทางด้านของเอลซ่ากชกรเธอก็บอกนะคะว่านัดเจอกันที่ห้วยขวางก็ได้เพราะดิฉันได้ยินมานะคะไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเท็จมีข้อความเป็นรูปธรรมว่านาโนชอบไปซื้อเสื้อผ้าที่ห้วยขวางนะคะก็สามารถนัดเจอดิฉันได้ถ้าสะดวกเอาที่สะดวกพี่อาคาหนูเองก็ไม่ได้สะดวกอะไรนะคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ของเอลซ่ากชกรกันค่ะ
อ่ นัดเจอกันที่ห้วยขวางก็ได้เพราะดิฉันก็ได้ยินมาไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวเท็จแต่ที่ดิฉันได้ยินมา มีข้อความแบบเป็นรูปธรรมว่าคุณนาโนชอบไปซื้อเสื้อผ้าที่ห้วยขวางก็สามารถนัดเจอดิฉันได้ที่ห้วยขวางหากว่าสะดวกนะคะ เอาแล้วแต่สะดวกพี่อะค่ะ หนูเองก็ไม่ได้สะดวกอะไรอะค่ะ
และนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านเอลซ่ากฤชกรนะคะคุณผู้ชมคะเธอได้ฝากถึงนาโนอดีตมิสแกรนด์แคมโบเดีย 2023 ค่ะซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าดุเดือดเป็นอย่างมากจริงๆเพราะว่าทางด้านฝั่งของน้ำพัชรพรเองนะคะเธอก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวด้วยการแคป story นะคะของนาโนค่ะเอามาโพสต์ลงช่องทาง Facebook ของเธออีกครั้งหนึ่งที่นาโนนะคะเธอได้โพสต์ไว้บอกว่าคำหยาบคำถอยนะคะใครก็ใช้ได้แต่ในเมื่อคุณมีนามว่านางงามหรือบุคคลสาธารณะนะคะก็ควรคิดเยอะๆก่อนพูดออกมานะคะซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมคะเรื่องราวก็ดราม่าขึ้นมาอีกครั้งจากโพสต์นี้นะคะเพราะว่าทางด้านของน้ำเองเนี่ยก็ได้มีการแท็กหานะคะนาโนคุณผู้ชมซึ่งนาโนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้กล่าวถึงใครเลยนะคะนางงามในองค์กรคุณก็ออกมาด่าทอทีมแคมโบเดียเยอะแยะไปทางด้านฝั่งของน้ำเองก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับนะคะบอกว่าว้ายแรงมากค่ะงั้นหนูก็ด่าลอยๆด่าไปเรื่อยใช่ไหมคะเพราะเวลาพี่จะด่าใครพี่ด่าเจาะจงค่ะมันจะได้ดูมี skill นะคะแล้ว ND หนูสามารถด่าคนอื่นว่าโง่ได้หรอคะเอาอะไรไว้วัดคะว่าเขาโง่หนูพูดจาดีแต่หนูท้าเอลซ่าไปเจอกันในประเทศของพี่อันนี้คือพฤติกรรมคนพูดเพราะหรอคะแต่พฤติกรรมมันสวนทางค่ะบ้านพี่เรียกมือถือสากแต่ปากถือศีลหนูรู้จักสุภาษิตนี้ไหมคะซึ่งนะคะต่อมาเนี่ยทางด้านฝั่งของนาโนเองก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับอีกครั้งบอกว่าตรงไหนคะพี่ที่หนูท้าเอลซ่านะคะมีแต่ฝั่งเอลซ่าที่เริ่มก่อนและตอบไม่ตรงประเด็นด้วยทางด้านของน้ำก็บอกนะคะว่าว้ายเอาแล้วพอดีพี่ไม่มีหลักฐานถือว่าพี่แพ้น็อกนะคะงั้นเรื่องอื่นล่ะคะเรื่องที่หนูแบล็กเมลนะคะองค์กรล่ะคะหรือว่าองค์กรหนูสอนให้หนูเป็นคนมีนิสัยแบบนี้ค่ะซึ่งต่อมานะคะทางด้านฝั่งของเอลซ่ากชกรคุณผู้ชมคะเธอก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ของน้ำพัชรพรพร้อมกับมีการแท็กหานาโนด้วยเหมือนกันบอกนะคะว่าเลิกแอปคนเขาดูออกฉันไม่เคยทำอะไรให้เธอนะคะชี้แจงด้วยว่าเริ่มก่อนยังไงมีแต่หล่อนมากล่าวถึงฉันในช่องหล่อนในคลิปหล่อนเลิกทำตัวตลกค่ะให้หน้าตลกอย่างเดียวพอนะคะตอบกลับอะไรประเด็นอะไรนะคะฉันไม่ใช่คนงานเขมรบ้านหล่อนจะได้มานั่งตอบคำถามให้สื่อช่องไหนพึงพอใจ อีกทั้งยังค่ะเอลซ่าเนี่ยก็คอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะบอกว่ากล่าวถึงคนอื่นยังไงให้เข้าตัวเองหมดคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่านะคะงานนี้เนี่ยคือดุเดือดเป็นอย่างมากนะคะก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเรื่องราวดราม่าดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างนางงามประทัดนางงามเนี่ยสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ